สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องสตางค์กันอีกแล้ว วันนี้น้องสตางค์จะพามากินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ และก็น้ำกะทินะคะ นี่เห็นไหมคะนี่อย่าว่าหลายมาสนากันเลยจ้าไปเพียงน้องไปนะอาไปกินด้วยกันนะคะ มาสนากันเลยจ้า นี่น้องสตางค์จะราดน้ำกะทิลงไปก่อนเลยนะคะโอ้น่ากินมาก นี่ตักเลยน้องสตางค์ขอลองชิมที่ตรงน้ำกะทิก่อนนะคะ นี่ อร่อยมากเลยค่ะ มีความหวานๆแล้วก็ออกหวานมากเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก very good เลยสตางค์เพิ่งเคยกินครั้งแรกก็วันนี้นั่นแหละค่ะ นี่ อร่อยมาก ยัมมี่ บอกเลยว่ารสชาติกลมกล่อมมากเลย กินต่อ คุณแม่ มากินด้วยกันกับน้องสตางค์ไหมคะ
ได้ค่ะ จ้า
มาเลย
น้องสตางค์กินอะไรตอนวันนี้
วันนี้เอาสตางค์กินข้าวเหนียวมะม่วงกับน้ำกะทิค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้เยอะเลยน้องสตางค์กินหมดไหมคะนี่
ต้องให้คุณแม่ช่วยนะคะ นี่เห็นไหมคะราดน้ำกะทิสวยมากเลยค่ะ แถมอร่อยด้วยน้องสตางค์กินไปตั้ง2 คำอร่อยมากและแถมหวานด้วย
ค่ะหนูไม่ราดน้ำกะทิให้หมดนะลูก
อ๋อราดน้ำกะทิให้มัน
ราดน้ำกะทิให้หมดเลยจ้ะ
โอ้น่ากินมาก
นี่ใส่ลงไปในข้าวเหนียว
จะได้อร่อยอร่อย คุณ
ค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันนะจ๊ะ
<laughs>
แมงหวี่เยอะนะลูก อะไรตักชี
คุณแม่ชิมเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
หวานเจี๊ยบ
<laughs> โอ้ แล้ววันนี้คุณพ่อไปไหนล่ะคะ
วันนี้คุณพ่อจราจร
อ๋อ
พ่อทำงานจราจรจ้ะ
คุณพ่อกลับ2 ทุ่มใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอ
นี่เราก็กินข้าวเหนียวมะม่วงกันสองคน
้ ใช่
สองคนแม่ลูกมะม่วงนี่เราซื้อมาจากจันทบุรีนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้
หลังจากที่เราไปเที่ยวทะเลมา มีรสชาติหวานมาก แล้วก็ แล้วสตังค์ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ
เราต้องกินกับคู่กับข้าวเหนียวหรอกถึงจะเข้ากัน
โอ้
ข้าวเหนียวกับมะม่วง
ถ้ากินเปล่าๆก็จะหวานๆเฉยๆใช่ไหมคะ โอ้น่ากินมากเลย ถ้าไม่มีคุณแม่ช่วยน้องสตางค์ก็กินไม่หมดละค่ะ
กินหมดนี่ก็ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วค่ะ อิ่ม
<laughs> บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ <laughs>
น้องสตางค์เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ
อ้อย
หนูลืมไปแล้วไง
ใช่ค่ะว่ารสชาติเป็น
หนูเคยกินตั้งแต่หนูตอน เล็กๆ
โอ้
แม่บีให้
โอ้
น้องบีออกมาเลยนี่ไง
โห น้องสตางค์จะเอาอันนี้ก่อน รสชาติหวานมากเลยค่ะคุณแม่ เอา แอปเปิ้ลคุณแม่
อื
<laughs>
อร่อยมาก
ค่ะ
แม่ป้อนหนูมาก หวานอร่อยหวานมัน หวานรสชาติหวานมันนะคะพี่น้อง หวานมันอร่อย เข้ากับข้าวเหนียว
ข้าวกับข้าวเหนียวของเรา
ข้าวเหนียวนี่ก็ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวน้ำกะทินะคะ
ข้าวเหนียวน้ำกะทิ
ข้าวเหนียวนึ่งใส่น้ำกะทิ ใส่เกลือนิดนึงใส่น้ำตาลนิดนึงมีรสชาติมันๆหวานๆ
มันหวานๆ <laughs> คุณแม่ต้องใช้ภาษาสุพรรณค่ะถึง
ก็ให้แม่พูดกับหนูอย่างนี้ทุกวันเลยได้ไหมหรอ
ทำไมล่ะคะ
พูดภาษาท้องถิ่นแม่ไง
ไม่ได้นะสตังไม่ชินค่ะ
ไม่ชินเหรอ
พูดภาษาปกติของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
<laughs>
ตักมะม่วงไม่ขึ้น น้องสตังอิ่มแล้วน้องสตังก็นั่งดูคุณแม่กินนี่น้องสตังกับคุณแม่อิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้น้องสตังกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดติดตามให้น้องสตังด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราอีกนะคะพวกเราทั้งสองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ